น่ารักมากนะครับ สวยมากเลยด้วยครับ นี่คือขนมไข่นกกระสา เราก็จะตอกไข่นะครับ แล้วก็ค่อยๆกลิ้งไปกลิ้งมานะครับ เอาแต่ไข่แดงมาแล้วก็มาทำฝอยทอง
ใช่
สีนี่ก็จะ สวย แดงชัดกว่าไข่ไก่นะ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็จะมาทำน้ำเชื่อมใส่น้ำตาลลงไปนะครับ แล้วก็เอาไปเคี่ยวกับใบเตยนะครับ ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมน้ำเชื่อมเราเนี่ยเดือดได้ที่แล้วนะครับ ความร้อนได้แล้ว เดี๋ยวแม่ก็จะเอาตัวไข่แดงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาหยอดลงไปในน้ำเชื่อมนะครับ เพื่อทำฝอยทองนะฮะ นี่ นี่เราก็จะได้มาแล้วนะครับ ใส่ให้มันสวยงามแบบนี้ขึ้นมาเป็นแพรแล้ว หลังจากที่เราได้ตัวฝอยทองนะครับ มาทำเป็นรังไข่นกกระสาแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะมาทำตัวไข่นกกระสากันบ้างนะครับ โดยเริ่มจากการที่เอาผงวุ้นนะครับ มาหมักกับตัวน้ำมะพร้าว
ได้เป็นน้ำแบบประมาณเนี้ย
จ้ะ
เราก็เริ่มเอาน้ำมะพร้าวกับใบเตยเคี่ยวไปก่อน
จ้ะ
รอให้เดือด เดือดให้ ให้เดือดให้กลิ่นหอมออกก็เอาใบเตยออกแล้วก็เทผงวุ้น
อืม แล้วก็เราก็จะมาใส่นี่นะฮะ
ใส่รอง ใส่พิมพ์
นี่ซึ่งตรงนี้ที่เห็นอยู่นี่คือไข่เป็ดที่เรา
ทำความสะอาดแล้ว ล้างเอา สิ่งสกปรกในตัวเขาออก พอเสร็จแล้วก็ ไปต้มน้ำใบเตย แต่ทำครั้งเดียวไม่ได้ ต้อง สองสาม ครั้งขึ้นไป
โอ้ไม่งั้นกลิ่นมันยังมีความคาวอยู่ใช่ไหม
มันมัน ใช่มีความคาว
พอดมไปเนี่ยก็จะมีกลิ่นใบเตยอยู่ในนี้แล้วนะครับ
ใช่จ้ะ แต่ก่อนจะใส่ ใส่อันนี้ เราก็ต้องเอาอันนี้ เพื่อไปทำเป็นไข่แดง อันวุ้นนี่ก็คือ คือไข่ขาว
อ่า พอตัวน้ำวุ้นมะพร้าวเราเนี่ยเดือด จนใสแล้วนะครับ จะ ปรุงด้วยน้ำตาลนะครับ
ปรุง
ให้มันมีรสหวานหน่อยแต่ไม่ต้องหวานมากใช่ไหมครับ
หวานตามใจชอบ ใครชอบหวานมากก็เติมไป
อ๋อ
ใครหวานพอประมาณก็ได้อยู่
จ้ะ
เพราะว่าน้ำมะพร้าวเขาก็หวานอยู่แล้ว
ครับ หลังจากที่เราได้วุ้นมะพร้าวใบเตยเรียบร้อยนะครับ เดือดได้ที่เนี่ย แม่ก็จะเอามากรองใส่ผ้าขาวบางนะ
นำมากรอง จ้ะ
กรองเสร็จปุ๊บ ได้น้ำออกมาปุ๊บ ใส่กาแล้วเดี๋ยวมาหยอดลงพิมพ์
ใส่กาหยอด
ก็คือตัวไข่เป็ดที่เราทำความสะอาดไว้เรียบร้อยนะครับ ใส่ตัวทองหยอดลงไปเป็นไข่แดงไปด้วยนะครับ พอหยอดเสร็จปุ๊บ ทิ้งไว้ให้เซ็ตตัว ถ้าอยากเร็วหน่อยก็เข้าตู้เย็น ใช่ไหมแม่
ใช่จ้ะ
ฟรีซเฟิร์สอะไรก็ได้หมดเลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับตัวไข่นกกระสานะครับ น่ารักมากนะครับ สวยมากเลยด้วยครับ นี่คือขนมไข่นกกระสา
ค่ะ
อร่อยมาก อุ๊ยไม่หวานมากจริงๆด้วย อร่อยมากนะครับคุณผู้ชม คือตัววุ้นมะพร้าวนี่เด้งมากเลยนะครับ เป็นวุ้นแบบเด้งๆ หนึบๆนะฮะ แล้วก็มีตัวทองหยอดอีก ทองหยอดนี่หวานมันเลย อร่อยมากเลยครับแม่ โชคดีมากเลยได้กินเนี่ย
อย่าลืมกด subscribe และติดตามรายการตามอำเภอจานรวมไปถึงรายการดีๆของทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ด้วยนะคะ